สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี และเป็นแห่งหนึ่งที่สำคัญของเมืองสิงห์บุรี ก็คือองค์ไกรสรราชสีห์ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวตามผมไปเยี่ยมชมแล้วก็จะนำเสนอของประวัติ เชิญครับ
สำหรับอนุสาวรีย์ไกรสรราชสีห์สัญลักษณ์เมืองสิงห์บุรี ไกรสรราชสีห์เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญก่อนที่จะเข้าไปยังตัวเมืองสิงห์บุรี และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสิงห์บุรี ตามตำนานคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ได้กล่าวถึงการเกิดของพระอาทิตย์ไว้ว่า พระอิศวรมหาเทพได้ร่ายพระเวทให้ราชสีห์หกตัว ซึ่งเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ผู้ยิ่งใหญ่ และหนึ่งในหกตัวนั้นคือ ไกรสรราชสีห์ซึ่งเป็นจ่าฝูงได้สละชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลก นอกจากนี้ไกรสรราชสีห์นั้นยังสอดคล้องกับชื่อของพระเจ้าไกรสรราช ผู้ที่ทรงสร้างเมืองสิงห์บุรีอีกด้วย โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จังหวัดสิงห์บุรีได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์บริเวณเกาะกลาง ถนนสิงห์บุรีลพบุรี ตำบลบางพุทรา อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี โดยไกรสรราชสีห์องค์นี้มีองค์กว้าง หนึ่งเมตร ยี่สิบหก เซนติเมตร ยาว สองเมตร เก้าสิบ เซนติเมตร และสูง สามเมตร เก้าสิบหก เซนติเมตร สร้างด้วยทองเหลืองสำริดรมดำ สีเม็ดมะขามเข้ม ด้านในลำตัวของไกรสรราชสีห์มีตลับหัวใจที่บรรจุดินจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดโพเก้าต้น อันเป็นศูนย์รวมของผู้กล้านักรบชาวบ้านบางระจัน เสมือนไกรสรราชสีห์ที่สละตัวเองเพื่อเป็นแสงสว่างให้แก่โลกตามตำนานศาสนาพราหมณ์ ปัจจุบันมีประชาชนมากราบไหว้ขอพร องค์ไกรสรราชสีห์ความเป็นสิริมงคล รวมถึงขอพรเพื่อความสำเร็จความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอีกด้วย
ข้างหลังนี้ก็จะเห็นว่าเป็นไก่จำนวนมากที่ประชาชนนั้นเขาขอพรแล้วประสบความสำเร็จเขาจะเอาไก่มามาถวาย แต่ผมเนี่ยจะแปลกคนอื่น หรืออาจจะเหมือนคนอื่นบางบางท่านก็ได้ ผมจะมาถวายเสร็จ ขอพรสำเร็จแล้วผมก็จะเอาไก่มาถวาย แล้วผมจะนำกลับไปบ้านเพื่อไปสักการะบูชาด้วย ก็เรียนเชิญที่ประชาชนทุกๆคนนะครับที่ผ่านไปผ่านมา สามารถที่จะพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอพร องค์ไกรสรราชสีห์ได้เลย นี่แหละครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี และเป็นแลนด์มาร์ค สำคัญของเมืองสิงห์บุรี ซึ่งผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านทุกคนได้มาสักการะบูชาไกรสรราชสีห์แห่งนี้ สำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปไหนก็กดติดตาม และกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ